การบริหารจัดการน้ำท่วมเมืองทุ่งสงแบบบูรณาการลุ่มน้ำตรัง เรียนรู้สู้ภัยพิบัติอย่างยั่งยืน เทศบาลเมืองทุ่งสงตั้งอยู่ในแนวน้ำหลากบริเวณเชิงเขา มีสภาพภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ มีภูเขาล้อมรอบคือเทือกเขาหลวงและเขาเหมน ส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในช่วงของฤดูฝน ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนจากสภาพปัญหาดังกล่าวทุกภาคส่วนจึงได้กำหนดให้เป็นปัญหาเร่งด่วนและสำคัญอันดับหนึ่งจึงเป็นวาระท้องถิ่น ผู้บริหารจึงมีนโยบายในการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการทั้งระบบลุ่มน้ำท้องถิ่นต้องพึ่งตนเอง บูรณาการงานข้ามเขตพื้นที่จังหวัดนำแผนผังภูมินิเวศมาใช้เป็นเครื่องมือยุทธศาสตร์ในการปรับเปลี่ยนแนวคิดและแนวทางการพัฒนาเมืองตามแนวทางของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี สร้างความยั่งยืนในการบริหารจัดการน้ำเน้นการอนุรักษ์และเพิ่มพื้นที่สีเขียว เกิดกระบวนการดำเนินงานเสริมสร้างกลไกขับเคลื่อนเพื่อการบริหารจัดการน้ำท่วมเมืองทุ่งสงแบบบูรณาการลุ่มน้ำตรัง เรียนรู้สู้ภัยพิบัติอย่างยั่งยืนทุ่งสงโมเดลสร้างการรับรู้และตระหนักในความสำคัญของปัญหา ก่อให้เกิดเครือข่ายการทำงานแก้ปัญหาแบบบูรณาการกว่า 30 เครือข่าย มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนา การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมจากทุกภาคส่วน ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ เช่น ประชาชนเสียสละที่ดินริมคลองท่าแพจำนวน 23 ครัวเรือน มีการอุทิศที่ดินริมคลองท่าเลาจำนวน 7 ราย เพื่อก่อสร้างระบบระบายน้ำหลักบรรเทาปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนทุ่งสงระยะที่ 1 โครงการขุดคลองเลียบทางรถไฟสายกันตัง และระยะที่ 2 ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมืองจำนวน 600 ล้านบาท ขุดทางเบี่ยงน้ำบริเวณฝายน้ำล้นควนกด ก่อนขุดระบายน้ำได้ 143 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หลังขุดเปิดทางน้ำสามารถระบายน้ำได้ 2,860 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีการ MOU กับสำนักงานที่ดินลดค่ารังวัดที่ดินลง 50% มีฐานข้อมูลผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง พร้อมปักหมุด GPS เพื่อช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว มีการจัดทำแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม มีการซ้อมแผนป้องกันน้ำท่วมแบบบูรณาการ มีการประยุกต์ใช้รูปแบบแพลตฟอร์มและเทคโนโลยีสารสนเทศที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำในการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำ ติดตั้งโทรมาตรลุ่มน้ำจำนวน 45 ตัว มีการจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำตรัง ให้เป็นศูนย์เตือนภัยพิบัติชุมชน โดยเชื่อมโยงข้อมูลที่เกี่ยวข้องด้านน้ำและภูมิอากาศ จากคลังข้อมูลน้ำและภูมิอากาศแห่งชาติ เพื่อช่วยในการตัดสินใจและบริหารจัดการภัยพิบัติต่างๆได้ดียิ่งขึ้น สามารถแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชนได้ล่วงหน้าอย่างมีประสิทธิภาพทั้งก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัยและหลังเกิดภัย มีการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นด้านระบบนิเวศวิทยา ความหลากหลายทางชีวภาพทั้ง 6 โรง ใช้วิจัยเป็นฐานในการพัฒนา มีศูนย์เรียนรู้ลดโลกร้อนให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนให้เรียนรู้ และมีการถอดบทเรียนติดตามผลการดำเนินงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดการอนุรักษ์ การฟื้นฟู และพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง ความโดดเด่นและความสร้างสรรค์ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นพื้นที่ในการจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำตรัง เพื่อใช้ในการบริหารจัดการน้ำทั้งลุ่มน้ำตรัง นวัตกรรมเมืองเพื่อป้องกันน้ำท่วม เป็นมาตรการที่ไม่เน้นสิ่งก่อสร้าง หลักสำคัญคือความพยายามในการนำองค์ความรู้ความเข้าใจด้านสภาพภูมิประเทศ แนวความคิดใหม่ซึ่งใช้กับกรณีเทศบาลเมืองทุ่งสงนั่นคือ การปรับโครงสร้างของเมือง เพิ่มขีดความสามารถในการระบายน้ำโดยปรับเปลี่ยนและแก้ไขโครงข่ายระบบระบายน้ำของเมือง เพื่อผันน้ำที่ไหลบ่าจากภูเขาทางด้านเหนือ ให้ระบายออกจากเมืองไปทางใต้ให้มากที่สุดและเร็วที่สุด ใช้หลักการทำงานแบบเครือข่ายบูรณาการเพื่อร่วมกันบริหารจัดการน้ำทั้งระบบลุ่มน้ำข้ามเขตจังหวัด ทั้งก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย และหลังเกิดภัย สร้างความยั่งยืนด้วยการมีส่วนร่วมและการเรียนรู้ของเด็กและประชาชน เทศบาลได้รับรางวัลผลความสำเร็จด้านการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการต่างๆ เช่น รางวัลอาเซียน รางวัลชนะเลิศองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี รางวัลพระปกเกล้าด้านส่งเสริมการมีส่วนร่วม รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น รางวัลเลิศรัฐ รางวัลศูนย์บริหารจัดการน้ำดีเด่นระดับประเทศ และได้รับเชิญเป็นวิทยากรใน World Bank สถาบันการศึกษา และเป็นแหล่งศึกษาดูงานทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เช่น กรมอุตุนิยมและอุทกศาสตร์จากสปป.ลาว เป็นต้น ในอดีตเคยเกิดน้ำท่วมสูงสุด 10 ครั้งต่อปี และรองรับปริมาณน้ำฝนได้เพียง 50-60 มิลลิเมตร ระบายน้ำล่าช้าได้ 2-3 วัน เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินแก่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงไม่น้อยกว่า 250 ล้านบาท นอกจากนี้ยังกระทบต่อพี่น้องประชาชนทั้งลุ่มน้ำตรังจำนวน 433,424 คน มีพื้นที่ครอบคลุม 6 อำเภอ 2 จังหวัด คือ จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอทุ่งสง และจังหวัดตรัง อำเภอรัศดา อำเภอเมืองตรัง อำเภอวังวิเศษ อำเภอห้วยยอด และอำเภอกันตัง ผลลัพธ์จากกระบวนการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการทุกภาคส่วน ทุกมิติแห่งการพัฒนา ในปี 2563 เกิดน้ำท่วม สามารถรองรับปริมาณน้ำฝนได้ถึง 200 มิลลิเมตร และระบายน้ำได้ภายใน 8 ชั่วโมง ลดความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนจำนวน 141,055 บาท คิดเป็นร้อยละ 99.58 เมื่อเทียบกับปี 2549 เปรียบเทียบในจังหวัดนครศรีธรรมราชมีผู้เสียชีวิตถึง 21 ราย แต่อำเภอทุ่งสงไม่มีจำนวนผู้เสียชีวิต และปัจจุบันน้ำไม่ท่วมเมืองทุ่งสง เกิดเป็นโมเดลทุ่งสงในการจัดการภัยพิบัติเป็นต้นแบบระดับประเทศและระดับโลก